เรื่องเกือบตายเพราะกำไลทอง นครโสดาเป็นนครที่รุ่งเรืองมากแห่งหนึ่งในยุคนั้น พระราชาทรงปกครองประชาชนด้วยความเป็นธรรม พลเมืองก็ต่างมุ่งหน้าทำมาหากิน ดังนั้นเรื่องโจรผู้ร้ายจึงจะหายากเต็มที พระราชาทรงมีพระราชธิดาเพียงองค์เดียว แต่พระราชินีทรงสวรรคตไปตั้งแต่ประสูติพระราชธิดาองค์นี้ ดังนั้น พระราชาจึงได้ทุ่มเทความรักให้กับพระราชธิดาองค์นี้จนหมดสิ้น พระราชธิดาทรงสวมกำไลวงหนึ่ง ซึ่งพระราชธิดารักและห่วงกำไลวงนี้มาก เพราะเป็นกำไลของเสด็จแม่ที่มอบให้ก่อนสิ้นพระชนม์ พระราชธิดาจะสวมกำไลตลอดเวลา จะถอดออกก็ต่อเมื่อจะบรรทมเท่านั้น แต่ในเช้าของวันหนึ่ง ขณะที่เดินชมดอกไม้อยู่ในสวน ใกล้ๆกับพระตำหนัก ก็นึกขึ้นมาได้ว่าลืมสวมกำไลมาด้วย
อุ๊ย ลืมสวมกำไลมาด้วยนี่ คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยขึ้นไปสวมก็ได้
พระราชธิดาเดินชมสวนต่อไปไม่นาน จึงกลับขึ้นพระตำหนัก เมื่อเข้าไปในห้องบรรทมก็ไม่พบกำไลเสียแล้ว
เอ๊ะ กำไลทองหายไปไหน
พระราชธิดาได้ค้นหาจนทั่วห้องบรรทม แต่ก็หาได้พบกำไลทองอันนั้นไม่
ก็เราวางไว้บนโต๊ะ แล้วจะหายไปได้อย่างไร
เมื่อหาไม่พบ พระองค์จึงได้เข้าไปกราบทูลเสด็จพ่อ ให้จัดข้าราชบริพารช่วยกันค้นหา แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ พวกหม่อมฉันหาจนทั่วแล้ว แต่ก็ไม่มีวี่แววเลยพระเจ้าค่ะ เอ จะทำยังไงดีล่ะ ลูกเราคงเสียใจมาก เพราะเป็นกำไลของพระราชินีเสียด้วย เจ้าจงไปเป่าประกาศให้ทั่ว ว่าผู้ใดพบเห็นกำไลของพระราชธิดา ให้เอามาคืนภายในเจ็ดวัน เราไม่เอาโทษแต่ประการใด ในวันต่อมา ข่าวกำไลของพระราชธิดาหาย ก็กระจายไปทั่วมุมเมือง จนครบกำหนดเจ็ดวัน ก็ยังไม่มีใครพบกำไลทอง พระราชาจึงรับสั่งให้ประกาศต่อไปอีก จนกว่าจะได้กำไลทองคืนมา นายบุญล้อมกับนางสายทอง สองแม่ลูก อยู่กันอย่างขัดสน เนื่องจากเงินทองไม่พอใช้ ปลูกผักปลูกหญ้า ก็พอได้ขายมาซื้อข้าว เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ส่วนกับข้าว นายบุญล้อมผู้เป็นลูกชาย ก็จะออกไปหาจับกบ จับปลามาทำกิน ทุกครั้งที่นายบุญล้อมต้องการปุ๋ยมาใส่ผัก เขาก็จะไปขอมูลวัวมาจากลุงแสง ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน ขอบคุณลุงแสงมากนะครับ ที่ให้ขี้วัวพวกเราสองแม่ลูกเป็นประจำ ถ้าไม่มีลุง ผมคงไม่มีผักขายมาซื้อข้าวกินแน่ๆ ขอบคุณลุงอีกครั้งนะครับเฮ้ย ไม่เป็นไร ข้านะเลี้ยงวัวไปทำไร่ทำนา ไหนๆ ข้าก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเองไม่พอ ก็มาตักเอาได้เลยนะ ขอบคุณครับนายบุญล้อม พยายามรดน้ำพรวนดิน ให้ผักของเขางามอยู่เสมอ จนกระทั่ง ผักต่างๆที่ปลูกไว้ ได้ออกผลอย่างงาม แต่เป็นที่ประหลาดใจยิ่งนัก ที่มีผักอยู่ต้นหนึ่ง ได้ออกดอกเป็นกำไลที่งดงามมาก ทำไมผักที่เราปลูกจึงออกดอกเป็นกำไลทองได้ละเนี่ย ช่างมหัศจรรย์เสียจริงๆเรา ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วนำไปขายในเมือง ก็คงจะได้หลายช่างกันเลยทีเดียว นี่แม่ ฉันได้กำไลสีทองมาวงหนึ่งด้วยแหละ งามไหมล่ะ เอ็งคงไม่ได้ไปขโมยของใครมาใช่ไหม เปล่าหรอกจ้า ฉันเห็นมันงอกออกมาจากช่อของผัก มันช่างดูเหลือเชื่อจริงๆ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่แกก็ไม่ได้ถามต่อ เพราะลูกชายของตน ไม่ใช่คนที่จะโกหกใครๆ ฉันว่าจะลองเอาไปขายในตลาดลองดู เผื่อจะได้กินของอร่อยๆอย่างเขาบ้าง ถ้าเอ็งไม่ได้ไปเอาของใคร ก็แล้วแต่เอ็งเถอะ คิดดังนั้น นายบุญล้อมจึงรีบเดินเข้าตัวเมือง และได้นำกำไลสีทองอันนั้น ไปขายให้กับเศรษฐีผู้หนึ่ง โอ้โห กำไลนี้งามมากทีเดียว ข้าให้ไปเลยสามช่าง ตกลงไหม เมื่อนายบุญล้อมขายกำไลได้ เขา ก็กลับบ้านด้วยความดีใจ เงินสามช่าง เป็นเงินที่มีค่ามากสำหรับเขา ซื้อข้าวกินได้อีกหลายมื้อ โดยไม่ต้องดิ้นรน วันหนึ่ง ได้มีอมาตย์ผู้หนึ่ง ซึ่งรู้จักกับเศรษฐี มาเยี่ยมเศรษฐีที่บ้าน แล้วเขาเห็นลูกสาวเศรษฐีสวมกำไลทองอยู่ ก็เลยสงสัยยิ่งนัก อ้าว นั่นมันกำไลทองของพระราชธิดานี่ ใช่แน่ๆ เมื่ออมาตย์ผู้นั้นกลับมาถึงพระราชวัง จึงนำความขึ้นไปกราบทูลพระราชา ให้ทรงทราบเรื่องกำไลทองวงนั้น จริงหรือ เจ้าจงไปนำตัวเศรษฐีผู้นั้นมาหาเราเดี๋ยวนี้ พระเจ้าค่ะ ไม่นานนัก อำมาตย์ผู้นั้นจึงได้นำตัวเศรษฐี และลูกสาวมาเข้าเฝ้า กำไลทองที่ลูกสาวท่านใส่อยู่นั้น ท่านได้มาจากไหนหรือ คนทำสวนชื่อนายบุญล้อมนำมาขายให้ หม่อมฉันเห็นว่ามันสวยงาม จึงได้ซื้อให้ลูกสาวหม่อมฉันใส่พระเจ้าค่ะ พระราชา จึงให้ทหารไปนำตัวนายบุญล้อมมาเข้าเฝ้า ตามคำบอกเล่าของเศรษฐี เมื่อนายบุญล้อมถูกนำตัวมาเข้าเฝ้า เขา ก็กราบทูลความเป็นจริงทุกประการ แต่พระราชาก็หาได้เชื่อตามที่นายบุญล้อมกราบทูล มันจะเป็นไปได้อย่างไร ผักออกดอกเป็นกำไลทอง มันช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี พระราชา จึงทรงรับสั่งให้นำตัวนายบุญล้อมไปเค้นความจริงให้ได้ ถ้าไม่ยอมบอกความจริง จะได้สั่งประหารชีวิตเสีย เนื่องจากให้ความเท็จแก่พระราชา น้อย จะมาหลอกคนอย่างเรา ท่านอำมาตย์ จึงไปนำกำไลทองเศรษฐีมา แล้วมอบเงินให้เขาไปสามช่าง ตามจำนวนเงินที่เขาเสียไป และขออาสา ไปสืบดูว่าใครเป็นผู้ขโมยที่แท้จริง จริงๆแล้ว ท่านอำมาตย์ผู้นี้ ก็คือลูกชายของลุงแสง ผู้ที่นายบุญล้อมไปขอขี้วัวเป็นประจำนั่นเอง แต่แก ไม่ได้อวดภาพพจน์ ใช้ชีวิตติดดินเหมือนกับคนทั่วไป ท่านอำมาตย์ ก็ได้ยินเรื่องของนายบุญล้อมอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้เชื่อได้ว่าที่นายบุญล้อมพูดนั้นคือความจริง เขา จึงรับอาสาพิสูจน์เรื่องนี้ ด้วยตนเอง ท่านอำมาตย์ จึงได้คิดวางแผนโดย กราบทูลให้พระราชธิดานำแหวนเพชรไปวางไว้บนโต๊ะตัวที่กำไลทอง หายไปคราวก่อน แล้วเขา ก็ได้แอบดูแหวนเพชรวงนั้นตลอดเวลา เอ เพชรวงนั้นก็วางอยู่หลายวันแล้ว ไม่มีทีท่าว่าจะหายเลย แล้วเราจะหาขโมยได้ยังไงล่ะ ถ้าเราจับขโมยไม่ได้ บุญล้อมมาต้องรับโทษประหารเป็นแน่ เฮ้อ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขา ก็ได้เห็นลิงตัวหนึ่งไต่ขึ้นไปบนต้นไม้ที่อยู่ไกลหน้าต่างห้องบรรทมของพระราชธิดา แล้วมัน ก็ได้เอาแหวนเพชรวงนั้นไป ไอ้นี่เองหรือ ท่านอำมาตย์เห็นอย่างนั้น จึงได้ติดตามเจ้าลิงขโมยตัวนั้นไป แล้วลิงตัวนั้นกลับไปที่คอกวัวของพ่อของตน แล้วมัน ก็วางแหวนเพชรไว้ในกองหญ้า แล้วเล่นหยอกล้อกับวัวอย่างคุ้นเคย เมื่อลิงตัวนั้นจากไป วัวของพ่อก็หันไปกินหญ้า และได้กินแหวนวงนั้นเข้าไปด้วย อำมาตย์ผู้นั้นเห็น จึงรู้ได้ทันทีว่าที่แท้วัวกับลิงนี่เองเป็นตัวการ ที่ทำให้พืชต้นนั้นออกมาเป็นกำไล เขา จึงได้เข้าไปหาผู้เป็นพ่อและได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านได้ทราบ ท่านพ่อ ข้าขอวัวของท่านไปเลี้ยงในพระราชวังเพื่อพิสูจน์ให้แน่จริง ว่าเป็นอย่างที่ข้าคิดหรือไม่ อืม ตามใจเองแล้วกัน ข้าเอาไปเลี้ยงไม่นานหรอก แล้วจะเอามาคืนให้ ได้สิ อำมาตย์ผู้นั้นได้นำวัวมาเลี้ยง เขา เฝ้ารอจนกว่ามันจะถ่ายมูลออกมา แล้วก็นำมูลไปผสมกับดิน หลังจากนั้น ก็นำดอกไม้มาปลูกไว้บนกองดินนั้น เขาเฝ้าบำรุงรักษาต้นไม้ต้นนั้นเป็นอย่างดี เฝ้ารดน้ำพรวนดินทุกวัน จนกระทั่ง หนึ่งเดือนต่อมา ต้นไม้ต้นนั้นจึงออกดอก และช่างประหลาดใจอะไรเช่นนี้ เพราะเกสรของดอกไม้นั้น เป็นเกสรเพชรแท้ๆ ท่านอำมาตย์จึงนำความคืนกลับทูลให้พระราชาและพระราชธิดา เสด็จไปทอดพระเนตร ช่างประหลาดมหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ต้นไม้จะออกดอกมีเกสรเป็นเพชรได้เช่นนี้ พระราชธิดา ทรงพอพระทัยในความงามของดอกไม้นั้นมาก ท่าน จึงรับสั่งให้นำต้นไม้นั้น ปลูกลงกระถางแล้วนำไปไว้ที่ห้องบรรทมของพระองค์ ส่วนนายบุญล้อมนั้น พระราชา ทรงประทานทรัพย์สินมากมาย เพื่อเป็นการปลอบขวัญและพอพระทัยในความซื่อของเขาเป็นอย่างมาก เกือบจะโดนจับประหารแล้วสิเรา นายบุญล้อมในตอนนี้ มีทรัพย์สินมากมาย ที่จะทำให้เขาสุขสบายไปทั้งชาติ โดยไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้ แต่เขา กลับเลือกทำอาชีพเดิมจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเกือบตายเพราะกำไลทอง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ